แล้วศัตรูมาขัดขวางใช่ไหมฮะดูฮะ warp ไป แล้วอารุณามา stun แล้วก็ไม่ warp นะโอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบาย3เลยนะฮะ อ่านเกมฮะ read เกมอ่านเกมให้ออกฮะดูให้ออกว่า ฮีโร่ที่คุณเล่นนั้นมีหน้าที่อะไรเช่นถ้าคุณเล่นพวกสาย support int อะไรเนี่ยแล้วดันมาฟาร์มแย่ง carry ฮะได้เงินมากกว่า carry แล้วทีมคุณก็เตรียม GG ได้เลยฮะ GG คือ good game นะคือแบบ อะไรอะ ยอมแพ้แบบว่าทีมมันเล่นเก่งอะไรประมาณนี้คุณควรจะรู้ตอนนี้ ทีมคุณเสีย
One of your structures is under attack.
เปรียบหรือได้เปรียบอะไรอย่างไรฮะผมเคยเจอ1เกมฮะ ทีมผมเล่น kill 25ใช่ไหมฮะฝั่งตรงข้ามก็ kill 25แต่ tower ผมไปหมดแล้วฮะทั้ง6 tower เนี่ยฮะไปหมดแล้วครับ
One of your structures is under attack.
ไปหมดเลยนะฮะ6 tower แล้วมีไอ้โง่คนหนึ่งฮะมันบอกมาว่าสู้ได้มึงดูสกอร์ดิไอ้สัตว์อะไรฮะ สกอร์25 25สู้ได้อยู่แล้ว ผมยังงงฮะสู้ยังไงฮะ6 tower ก็เสียไปหลายพันบาทแล้วเกมก็ขาดแล้วยังไงฮะ ก็ ประมาณนี้ก็4ฮะ กากเองแล้วอย่าโทษทีมฮะหัดคิดโทษตัวเองแล้วปรับปรุงฮะคุณจะเก่งขึ้นและถ้าคุณเล่นไม่ดีคุณควรจะ sorry ไม่ใช่โทษคนอื่นโทษทีมไปเรื่อย retire มักจะโทษแบบพวกกากมักจะโทษทีมก่อนโทษตัวเองฮะพวกกากไม่เคยโทษตัวเองผู้เล่นที่ดีจะ sorry เมื่อตัวเองทำพลาดและยอมรับในความผิดพลาดแล้วคุณจะเก่งขึ้นฮะ sorry ก็พิมพ์ไปฮะ sorry ว่ะกู skill พลาด อะไรอย่างเงี้ยฮะ sorry ว่ะกูไม่ตั้งใจ โอเคอะไรประมาณนี้ฮะ ก็5นะฮะการเจียมตัวฮะ สมมุติในทีมคุณจะมีพวก MMR 1,500 1,600 1,700 1,800ฮะคุณควรจะให้ผู้เล่นที่อยู่ในระดับสูงเล่น carry ฮะแบบพวกเก่งๆอย่างเงี้ยฮะแบบพวก 1,800 1,700นะฮะ 1,600ควรจะเล่น carry ไม่ใช่คุณ MMR 1,500แล้วดันเสือกไปเล่นโคนอสเมดเวนซึ่งเป็นตัวที่ต้องมีความสามารถในการเล่นสูงฮะดักเลดี้อะไรฟอลเกตอันเชอร์อะไรพวกนี้ฮะ ก็ ให้คนเทพๆเล่นเถอะฮะโอเคนะฮะก็ เทคนิคปลีกย่อยนั้นมีมากฮะเช่นการลาคีมนะฮะผมทำให้ดู เอาไปกัน ผมขอ item ก่อนนะ ไม่ต้องหรอกครับ โอ้ยอยู่ไหนวะ item โอเคฮะ วาร์ปไปครับ โอเคฮะ นี่ฮะ ก็ได้ฮะการลาคีฟดูนะฮะ เนี่ยรอ creep ตีไปแล้วก็ลาครับ ลาครับ อะไรเงี้ย โอเคครับ ว่าพอน่าจะเข้าใจนะ นี่ก็ลาครับ อันนี้ก็ deny นะ ก็การ deny ก็จะเป็นการตัดเลเวลของ creep ด้วยฮะก็ การตัดเลเวลของ creep นะฮะ สมมุติ เราก็จะเวลนำสมมุติเรา deny ไปเยอะเราก็จะเวลนำฝั่งตรงข้ามไปเยอะนะฮะ ก็ใต้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
tower นี้ก็คือไม่เกี่ยวเว้ยไอ้บ้าก็คือสมมุติ ผม deny เยอะแล้วผมเวล6มี ulti มี skill อะไรกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ใช่ไหมฮะแล้วมันเพิ่งเวล5เวล4ฮะแล้วก็สามารถกดดันหรือฆ่าศัตรูได้เลยนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากฮะส่วนการ stack creep ฮะผมทำให้ดู แป๊บหนึ่ง spawn ลามา โอเคฮะ การ stack creep คือจะได้ทุกๆนาทีหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ผมทำได้ฮะมันจะเป็นอย่างเนี้ยดูข้างบนนะฮะ การลาก creep stack creep นะจะทำให้ creep เกิดในอีกชุดๆหนึ่งเอ้ยพึ่งดิ โอ้โห เอาคือง่ายแบบผมเล่งไว้นะคือง่ายๆฮะผม stack creep แล้วก็จะทำให้พวก carry มาฟาอุ้ยอีบ้า คือแบบว่า เฮ้ยอีบ้าออกไปก่อน
One of your structures is under attack.
คือแบบว่าจะทำให้ศัตรูแบบเอ้ยไม่ใช่ฮะทำให้เพื่อนเราแบบว่ามีที่ฟาร์มแบบฟาร์มดีๆแบบสมมติได้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
creep อะไรเยอะๆอย่างนี้ก็ให้เพื่อนมาฟาร์ม carry จะได้มี item นำศัตรูแล้วไปสู้ชนะอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ขอเร่งเวลาก่อน เวลา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ ผมแนะนำให้ลากนาทีที่55นะโอเคครับลากไป เนี่ยลากมา โอเคครับก็น่าจะอยู่ห่างไกลพอละ แล้วลองดูนะฮะต้นไม้ก็จะเกิดนะครับพวกทุกๆ2เลย
One of your structures is under attack.
นี่ฮะจะ เป็นการกัก creep ฮะ แบบ stack creep ไปเยอะๆ ก็สมมติ stack ไปเยอะแล้ว มีที่แบบให้เพื่อนฟาร์มอะไรดีๆเนี่ยเราก็จะได้ แบบมี item นำฝ่ายศัตรูอะไรพวกนี้หรือผมแนะนำให้ไป stack creep พวกนี้นะฮะจะเป็น creep ชุดได้เงิน300 300อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วผมจะมาบอกความสำคัญของ ward นะฮะโอเคฮะ ward ที่สำคัญคือ homing stone กับ ward นะฮะโอเคครับ วาดอยู่ไหนเอ่ย นี่ฮะ อย่าบองไม่สำคัญนะฮะนี่ฮะ พอโตคีด้วยพอโตคิว โอเคครับ วิปาก เนี่ยวางมาวางเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นวงกว้างฮะวงกว้างสมมุติเราปักตรงนี้
One of your structures is under attack.
คือตอนนี้ปักตรงนี้จะสามารถมองได้เห็นทั้งรูนแล้วก็คลองแล้วนะฮะแต่ patch ก่อนๆไม่สามารถมองเห็นได้ครับโอเคนะฮะ คือข้อดีของวาดคือแบบสมมุติมันฟาร์มอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราแบบว่าเห็นแบบมันฟาร์มนานแบบฟาร์มบ่อยแล้วก็บอกเพื่อนนะเพื่อนๆมารอตรงนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมาฟาร์มไว้อีกสัก 2-3 นาทีฮะ แบบมี skill ก็เปิดเลยฮะเข้าไป ใส่ครับรับรองเพื่อนมาเยอะ 2-1 ไงก็ฆ่าได้ฮะโอเคฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะ จะพูดอะไรอีกอะ ที่สำคัญนะ rune จะเกิดทุกๆ2 นาทีนะแป๊บนึง นี่ไม่ใช่โปรนะเป็นโหมดฝึก นี่ฮะ rune จะเกิดทุกๆ2นาทีนะครับ มันจะมี rune haste นะครับ บวกวิ่งไวแบบวิ่งไวสูงสุดประมาณ 522 นะฮะ แล้วก็ rune wind walk นะครับ จะสามารถ wind walk แบบมองเห็นไม่ได้ฮะ แต่ rune wind walk ก็สามารถมองเห็นด้วย eye นะ item eye กับนี่ฮะ eye อยู่ในสิ่งของใช้งาน อันนี้เปล่าฮะ อันนี้คือหวาดฟ้านะฮะ สามารถมองเห็นได้เหมือนกันว่าปักไว้แล้วจะมองเห็นได้ เป็นวงกว้าง แต่ไม่เท่า eye นะ eye คือคนถือซื้อมาแล้วไม่สามารถขายได้นะ สมมุติตกแล้วตีทิ้งได้ฮะ หรือไม่ก็เก็บฮะ แล้วอีกอย่างนะฮะ ก็จะมี rune อีก2 rune นะฮะ เอ้ยไม่ใช่อีก rune หนึ่ง rune แยกร่างครับ ก็จะเป็น rune เก็บแล้วจะแยกร่างอีก2ตัวนะ แต่ความสามารถมันจะสู้ตัวจริงไม่ได้นะ โอเคฮะ สมมติเลนกลางใช่ไหมผมขอแนะนำให้ซื้อขวดฮะ นี่ฮะ สมมุติ ขวดเราอันนี้หมดทำไงฮะ ก็กดครับ แล้วพอกด rune ฮะ ขวดก็จะเต็มเหมือนเดิมฮะ หรือไม่ขวดน้อย แล้วก็กลับไปเติมที่บ่อน้ำได้นะฮะ แล้วที่สำคัญครับคนกลางก็ได้เงินเยอะกว่าเพื่อนก็ควรอัพนกนะฮะ อัพกดตรงนี้ฮะ แล้วเสียเงินแค่200ฮะ แต่คุ้มค่าฮะ ทำให้สามารถดูพวกแก๊งอะไร แนะนำให้อัพตั้งแต่ต้นเกมฮะ เอาไว้ดูว่าศัตรูมาเลนไหนอะไรประมาณนี้ฮะ ว่าเขาจะมาแก๊งเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะฮะ ก็ที่จะพูดก็มีเท่านี้แหละ แล้วคลิปหน้าอาจจะสอนการเล่นฮีโร่ต่างๆนะฮะ หรืออะไร คือคองเลือดค่าได้แล้ว จะได้แบบเกิดใหม่ฮะ แบบโทเค็นอะไรออฟไลน์นะฮะ จะได้เกิดใหม่ แบบว่าตายแล้วเกิดใหม่แบบเลือดเต็มอะไรเต็มฮะ สมมติฆ่าคองไป3ครั้งก็จะได้ banana มาฮะ กินไปก็จะบวกเลือดประมาณเหมือนเกิดใหม่ละ ได้เต็ม 3,000 mana 2,000 3,000 อะไรประมาณนี้ฮะ ก็ไอเทมมีความสำคัญมากนะ อันนี้อธิบายสุดท้ายนะ ไอเทมจะมีความสำคัญครับ สมมุติฮีโร่เวล25 แล้วนี่เวล25 เราไม่มีไอเทมเลยนะฮะ กับแป๊บนึงครับ เฮลบอลเอามาลาเปล่ามาเวล1ฮะ แล้วดูมีไอเทมไม่ใช่ดิไอเทมตรงนี้ เนี่ยมีเบเฮ มีเกาะกระดูก มีอะไรอีกวะ มีเนี่ย มีเพิ่งมาใกล้ มีเนี่ย ผมไม่แนะนำไม่ออกนะผม นี่ฮะ รูนวิ่งไว โอเคฮะ จะบวกความวิ่งไว50 525 เอ้ย ไม่เกี่ยวแนะนำนี่อยู่ แล้วก็รองเท้าครับ โอเค แค่นี้ฮะ ลองสู้กันฮะ เวล1มีไอเทม กับเวล25ไม่มีไอเทม ลองสู้กันฮะ นี่ฮะ เห็นถึงความแตกต่างไหมฮะ นี่ฮะคนจะมี item ก็น่าจะชนะฮะน่าจะรู้อยู่ เนี่ยแก้หวาดได้นะ แล้วอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกนะฮะ
One of your structures is under attack.
คือว่า สมมติเรามี สมมติมันมาปักหวาดใช่ไหมฮะปักหวาดตรงไหนวะ แป๊บนึงฮะ เนี่ยปักหวาดตรงนี้ใช่ ไหม
One of your structures is under attack.
เราก็ ซื้อหวาดฟ้าครับ หวาดฟ้านี้ อายหรือหวาดฟ้าสามารถแก้พวกหวาดนี้ฮะ จะเป็นข้อดีครับถ้าเรามาตัดหวาดเขาครับจะทำให้ปิดการมองเห็นและศัตรูจะไม่กล้าฟาร์มเยอะหรือไม่อาจจะโดน gank อะไรพวกนี้นะ ก็นี่ฮะแป๊บนึงครับ หวาดฟ้าไหนวะ
One of your structures is under attack.
หวาดฟ้าหวาดฟ้านี่ฮะ ปักไป อันนี้คือโหมดฝึกนะฮะปักไปก็จะมองเห็นนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็สามารถตีหวาดมันได้ฮะ
One of your structures is under attack.
โอเคนะฮะ ก็
Destroyed a Legion tower.
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าฮะก็มีอะไรสงสัยก็ add ผมมาได้นะเดี๋ยวผมทิ้ง skype ไว้ให้แล้วก็ จะถามอะไรก็ ถามได้นะคลิปหน้าจะให้สอนฮีโร่อะไรก็ บอกมานะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับก็ คงจะมีความรู้เพิ่มเติมในการเล่นHoNนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ